การย่างขุมสี่นะครับ เท้านะครับอยู่ระหว่างหัวไหล่นะครับหัวไหล่ แล้วก็การย่างก็คือ ก้าวไปนะครับ ซ้ายไปขวาครับขวาไปซ้ายนะครับสลับกันแบบนี้นะครับ การก้าวนั้นนะครับจะก้าวสั้นหรือก้าวยาวนะครับอยู่ที่ การเข้าจู่โจมหรือว่าหลบหลีกนะครับหรือว่าหลอกล่อคู่ต่อสู้นะครับ ก้าวแบบนี้ ก้าวยาว ครับ เมื่อคล่องแล้วนะครับ การหลอกล่อ เข้าโจมตีนะครับ ขุมสี่นะครับขุมสี่ นะครับการ นะครับหลอกล่อนะครับ การตี